สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ กับ เชียงรายไลฟ์นะครับผมสวัสดีเชียงรายนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชน ชาวเชียงรายและทุกท่านที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เริ่มที่แรกเลยครับที่เชียงของก่อนเลยนะครับ ผมที่วัดหาดไคร้นะครับ อ่า บางคนอาจจะสงสัยพี่ครับมาทำไมครับหาดไคร้ <laughs> น้องครับมาทำไมครับหาดไคร้คุณครับมาทำไมครับหาดไคร้เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูว่าทำไมต้องมานะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีป้าย ถนนที่มี ปลาบึกด้วยนะครับ ผมเป็นสัญลักษณ์ นะครับโอ้โหแล้วนี่เลยครับ กาดกองเก่าไปทางด้านซ้าย แปดสิบ เมตร ถ้าจับปลาบึกศูนย์เมตรครับ เอามาที่ท่าจับปลาบึกครับ <coughs> ท่าจับปลาบึก เพราะว่าตรงนี้ครับจะเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ปลาบึกแห่งแรกในโลก นะครับ อยู่ที่ เชียงของนะครับ นี่ปลาบึกโอ้ยน่ารัก ใช่ ทำน่าน่ารักมากเลยนะครับ ด้านนี้ด้านนี้จะเป็นลานอะไรสักอย่างที่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ข้างๆคุณผู้ชมครับจะมีร้านอาหารชื่อว่านางนวลด้วย นะครับ ถ้า เลือกที่จะมาเที่ยวเชียงของเนี่ย มันต้องเอาให้สุด <coughs> ถึงแม่น้ำโขงเลย นะครับผมวิวสวยมากๆนะครับ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งลาวสบายดี อ่า ทักทายฝั่งตรงข้ามหน่อยนะครับ โหสวยมากนะ ผมเห็นทรงนี้คิดถึงแก่งคุดคู้ของจังหวัดเลยเลย นะเออแนวนี้เลยคล้ายๆแก่งคุดคู้ของจังหวัดเลย เชียงคานอะไรเงี้ยครับ ใช่ โหสวยมาก วันนี้นี่ผิดคาดมากๆ คือตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะฝนตกนะ โอ้โห แดดดีมากๆครับ ใช่ เนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่ง นะก็มีเหมือนกันนะ แหล่งแพร่พันธุ์ปลาบึกแห่งแรกในโลก นะครับผม แล้วก็ปลาบึก ตัวเท่านี้ นะครับ โอ้โห ใหญ่มากๆ อ่ะ ขยาย ใช่ครับ อยู่ทางด้านหลังวัดหาดไคร้นะครับ ก็เจอเหมือนกัน นี่ครับ หาดไคร้เชียงของ เห็นไหม คุณลงไปข้างล่างคุณก็เจอคำนี้อีก เนี่ยครับ โอ้โห ตรงนี้เป็น ซุ้มเลยนะครับเนี่ย แล้วมีปลาบึกด้วย นะครับ โอ้โห เป็น เป็น สัญลักษณ์เลยนะครับเนี่ย ใช่ และจะมีเลนจักรยานด้วยครับ เอาไว้สำหรับคนขี่จักรยานโดยเฉพาะ นี่ด้านนั้นก็มีจักรยาน ด้านนี้ก็มีเลนจักรยานนะครับ สำหรับใครที่แบบเป็น เอ่อแบบโอ้โหดูวิวทางด้านนี้นี่ บอกได้เลยว่า มาเชียงของนี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เนี่ยครับหาดไคร้ นะ สวยสวย สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ครับ ลงไปข้างล่างนี่ก็ค่อยๆระวังเพราะว่าทางค่อนข้างชัน นะครับจะจะรีบก็กระไรอยู่ นะ ใช่มีจริงมีสองบันไดนะฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะเลือกสักอันหนึ่งแล้วกัน นะครับง่ายๆไม่ซับซ้อนเนี่ยผมให้ดูวิวเลย ผมลงบันไดแต่ว่าให้คุณผู้ชมดูวิว โหสวยมาก ฟ้าเป็นใจด้วยวันนี้ นะครับทำให้การเยี่ยมชมของเราวันนี้ ดูจะ ดูจะไม่ค่อยมีอุปสรรค สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นใจพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะ บางทีแบบ แม่น้ำโขงแบบล้นอะไรเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ท่วมมันก็อันตรายอยู่ก็มีสิทธิ์อะไรเงี้ยเออก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเอาจริงๆเราอยากให้ทุกคนอยู่เหมือนอย่าง มีความสุขอ่ะ อืมไม่ท่วมเลยก็ดีครับ อย่าเลยครับ เชื่อผม สวยมากจริงๆนะเนี่ยโอ้เห็นปลาบึกชัดมากเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลย อันนี้เป็นป้ายเฉยๆนะ ยังไม่ได้มีคำอะไรนะครับอยู่บนป้าย แต่มีเลนจักรยานอยู่ด้านล่าง นี่สวยมากสวยมากเนี่ยครับหาดไคร้เชียงของ โอ้โหนี่เห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ มีบันไดสองข้างเลย อ่ะ อันนี้เป็นอันนี้ เรารักเชียงของ แล้วฝั่งนี้ก็สวยครับ โอ้โหเหมือนมีแบบแยกแม่น้ำเลยนะ โหเหมือนสองสีหรือเงาเลยสักอย่าง สวยมาก เพราะเราเข้าเขตแล้วครับเทศบาลตำบลเวียงเชียงของ จังหวัดเชียงราย กับลานกิจกรรมหาดไคร้ ขนาดตัวเทศบาลป้ายยังสวยขนาดนี้เป็นรูปปลาบึกเลยนะครับ ใช่ครับมันจะเป็นแบบอยู่ในเขตเมือง นะเชียงของ ไม่รู้คุณผู้ชมดูกันออกไหมแต่ว่าบอกได้เลยว่า สวย มากๆ ขอนั่งตรงนี้สักแป๊บนึง <laughs> โอ้โหดูวิว นะ โอ้โหแบบ บอกได้เลยว่าเป็นเฟรมที่กินขาดมากๆ เนี่ยครับ อื้อหือ ตรงกลางนี่มีเกาะกลางด้วยนะครับ ตรงแม่น้ำโขงเลยนะ โอ้โห ฝั่งลาวเดี๋ยวฝั่งลาวนี่รู้สึกว่าจะมีแบบเดี๋ยวนี้มีแบบ โรงแรมมีตึกมีอะไรขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับน่ะ โอ้โหมีใครโฟนอะไรมาครับเนี่ย จากฝั่งลาว โอ้โหข้ามมาอันนี้โค้งแม่น้ำเลยนะครับน่ะ สุดยอดไปเลย นะครับ โอเค ได้เดี๋ยวปิดเบรกกันก่อนนะช่วงนี้นะช่วงแรกเลยเชียงรายไลฟ์ นะครับผม พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ